สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันยามบ่าย โอ้ย เมื่อยพี่น้อง นี่ล่ะสองเฒ่าคุ้มงอกงอก ได้ส่ำนี้มื้อนี้ มื้ออื่นค่อยมาต่อใหม่ บ่ต้องจ้าง บ่ต้องจ้างไผเฮ็ดเองพี่น้อง เอาที่เราทำได้ เฮาสิเฮ็ดหม้องนั่งเล่นแยกออกมาจากหม้องนอนเนาะ ถ้าเฮาบ่อยากอยู่ในห้องมัน อันนี้เฮา เฮาก็ออกมาเฮ็ด เฮ็ดเทิบ <laughs> นายช่างขาอ่อนแล้วพี่น้อง แดดร้อนมาเข้าฮ่มก่อนพ่อ เอาล่ะ มื้อแลงแดดอ่อนๆมาค่อยมา มามัดลวด สิไปหาซื้อหญ้าคาไสบุพี่น้อง มันมีบ่บุ เอิ้นอิหยังก็ไผ่หญ้า มันสาน ไม้บ่อึดบ่อยากเดะล่ะ กระเทินกระเทิน โอ้ย เสียเถอะนะมันกระเทินเฮ็ดบ่มันบ่ถึงทางพุ่น ค่อยไปหาเอาใหม่ ฮะ ต่อเอาบ่ แม่หนุ่ยขุดหลุมจนมือแตกพี่น้องเลย มือคุณนาย ขุดยากยาก มันแจน ทางพุ่นก็สิเป็นโรงครัว คือฟ้าวขึ้นไปข้างคักแท้ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็สิคือ ของเฟียงแมวลาเพิ่น ห้องแม่หนุ่ยกับพ่อแหลม เอาห้องแรกเลย เพราะว่ามันใกล้ห้องน้ำ ไปอยู่ไกลห้องน้ำไม่ได้หรอก อาศัยว่าอยู่ใกล้ห้องน้ำพี่น้อง เข้าห่มก่อนพ่อ โอ้ยมันใหญ่โพด อย่าไปใส่ มาเศร้าเมียก่อน คือสิใส่ถี่คักแท้ โอ้ย บอกว่าอย่าไปคุมเฮ็ดว่า ถ้ามุงสังกะสีมันก็สิร้อนเนาะพี่น้อง มุงหญ้ามันสิเย็นดีเดะ มุงหญ้าคา ไม้อันนี้มันอ่อนอ่อนคือเอามีแต่อันด้นใหญ่ใหญ่ไปขึ้นเทิงแท้มันก็อ่อนตั่วพ้อ ก็ไปหาเอาปลายมันนั่นตั่วมาใส่ เจ้าคือสิเอากกมันมาใส่มันก็อ่อนมันก็หนักนั่นตั่ว เฮ็ดเองภูมิใจเองอยู่เอง นักเลงพอ มาให้สัมภาษณ์ดูนายช่างใหญ่ จบหยังมา
วิศวะ
ฮะ
วิศวะ
วิศวะหยัง
วิศวะแกน
<laughs>
ใช้ระน้ำกิน
พู้น เป็นจั่งใดเมื่อยบ่
โอ้ย
<laughs> เพิ่นจบวิศวะ จบวิศวะตอกตะปูก็มีแต่งอ เงียบซีรีจักไปไสเบิดมีแต่อั่น คอนวอยเพิ่นมาม้างเวที แดดร้อนแรงพี่น้องเฮ็ดบ่ได้ดอก เดี๋ยวค่อยสิมาเฮ็ดต่อ แดดอ่อนอ่อนพู้นล่ะ ไปหาลวดก่อน เดี๋ยวไปถามพ่อใหญ่อ้วนก่อนมีลวดบ่ ช่างเพิ่นมาเก็บไฟ สงสัยสิบ่ได้ออกงานง่ายแล้วมั้ง โนะ อึ่งเปาะ
ไม่ยังบาท
บัดบ่
ลวดมีอยู่เด้อแม่
อยู่ไส
เดี๋ยวเอามาให้
เอามาให้แหน่เด้อ
เครื่องเวที
จ้ะ
ไม่ยังสิหาหลังคาบ่
สิเฮ็ดหลังคาแล้วบัดนี้
เดี๋ยวสากแผ่นใด
ฮะ
เดี๋ยวสากแผ่นใด
บ่แล้วเฮ็ดเรือนน้อยคอยรัก
นั่นละเดี๋ยวฉากแผ่นใดไปเฮ็ดหลังคา
สิไปหาซื้อหญ้าคาแหม
คือมาด้อมๆมองๆสิหาฉากไปเฮ็ดบ่ อันนี้ไผ่หญ้าแม่
ใส่
ทีมงานแม่
โอ้ยน้อยๆนะบ่แล้วอยากได้ของใหม่
โอ้ยได้ของไหม
เพิ่นซื้อมาแต่ไสบุนี่
จังหวะ
อืมไปหาให้แม่แน่ลวดน่ะ
หายากหายากอยู่ได้หญ้าค่าครับครับเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวสิถามไทบ้านเพิ่น ขอบคุณครับ กำลัง เก็บไฟ แดดอ่อนๆค่อยสิมาเฮ็ดต่อพี่น้อง เฮ็ดกระท่อมน้อย พู้นน่ะ ยามใดบุสิได้ออกงาน กินข้าวแต่กับกบกับเขียดกับปลาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง สองเดือนแล้ว พ่อแหลมจนเป็นมนุษย์กบแล้ว ที่ใหม่ก็บ่ทันถมอยู่ ทางพูน น้องแก้ม กับลำเพลินกับมะเหมี่ยวเพิ่นก็พากันเก็บลังขาย สร้างเพิ่นมาติดแอร์เพิ่นเลยเก็บลังกระดาษสิขาย แม่หนุ่ยเซาเมื่อย ก็เลยย่างมาเล่นรอบรอบเวทีพู้น พ่อน้อยเพิ่นกำลัง เก็บไฟ อันนี้ก็ เวทีเก่าแมวล่า ไป ปลาไผน้อบัดนี้ปลาแม่ใหญ่จ่อยพ่อใหญ่อ้วนบ่ อ้าว นายช่างคือหลบมานี่ พ่อใหญ่
แม่นอีหลี
หนูว่าหญ้าใช้ได้อยู่เดะ
ย้ายใส่
หญ้าคาน่ะอันเก่าน่ะ
ใส่ได้อยู่
เออเฮามุงถี่ๆเอา
เอามุงทีๆเอา
อืม นี่ล่ะห้องห้องใหม่แม่หนุ่ย แดดอ่อน แดดอ่อนค่อยมาเฮ็ดป้าเมียบ้านไปหากินข้าว นายช่าง เมียมันหากินข้าวก่อนปะ
เออ
ไหว หาวกวางแท้ เปิดทางหลังมาก็ลมเย็นดีคือหยังนี่ คือบ่เปิด เดี๋ยวถ้าแล้วแล้วแม่นุ่ยสิถ่ายเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้เฮ็ดหยังบ่ได้แดดแฮง มื้อแลงแดดอ่อนๆค่อยสิมามัดลวด มัดกอนมันบ่พ่อใหญ่ เอิ้นกอนบ่ มื้อแลงแดดอ่อนๆห้าโมงสิมามัดกอนมัน ถ้ามันบ่ร้อน มัดกอนไว้มื้ออื่นค่อยสิมามุงหลังคา บู๊ยกกขาขาว
หญ้าหลายบ่
ฮะ
หญ้าหลายบ่
หลายอยู่เฮามุงถี่ๆเอาก็ได้ เฮาบ่ต้องมุงห่าง หญ้าเก่าที่เขาอั่นรื้อออกแล้วนะ นายช่างเมื่อย คนบ่อยเพิ่นมารื้อไฟเพิ่น เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง ถ้ามันแล้วแล้วแม่หนุ่ยสิพาพี่น้องมาเบิ่งฝีมือแม่หนุ่ยกับพ่อแหลมเฮ็ดเพิง เพิงหมาแหงน สำหรับคลิปนี้สำบายดีค่ะ